วันนี้นะคะเราจะมาย้อมผมด้วย nigao ค่ะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ทรีทเมนต์ตัวนี้ผสมเข้าด้วยกันนะคะ กลายเป็นสีชมพู ไปดูกัน เราจะมาผสมนะคะ อันนี้ใช้ประมาณ 100 ml หรือไม่ก็แล้วแต่แบบ แล้วแต่ปริมาณเส้นผมว่ามันเยอะมันน้อยขนาดไหน เราใช้ประมาณนี้ก่อนนะ ลองดู แล้วก็ใส่อันนี้เข้าไปนะคะ จะหยดเข้าไป นี่ มันก็จะเป็นจุกแบบนี้นะคะ เราจะใส่ไปก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 แล้วแต่เราชอบ เอาไม่รู้ เอาสองปั๊ม ลองสองปั๊มดูก่อนว่าสีมันจะขนาดไหน ยาก สีชมพูมากเลย ชมพูมาก น่ากลัว เหลือเยอะอยู่นะนี่ ไปจ้ะ เดี๋ยวไปรอกัน ล้างเรียบร้อยนะคะ นี่หลังล้างก็จะได้เป็นแบบนี้ หมักไว้ 20 นาทีนะคะ แล้วก็ล้างออก นี่ก็จะได้สีประมาณนี้ ไปเป่าผมกัน นี่นะคะก็คือสีที่ได้จากการย้อมสีผมนะคะ ด้วยตัวนี้ สีเหมือนสีกล่องเลย ว้าว ไปแล้ว บ๊ายบาย